มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คด่วน 23 จังหวัดโดนเต็มๆโควิด -19 เช็คด่วน 23 จังหวัดพบผู้เกี่ยวข้องตลาดกุ้ง วันนี้ 22 ธันวาคม นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน แถลงข่าวสถานการณ์กรณีสมุทรสาครว่า จากการวิเคราะห์การติดโควิด -19 พื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร บริเวณตลาดกลางกุ้ง ยังเป็นพื้นที่ไข่แดงที่มีการติดสูงประมาณ 44% แต่บริเวณโดยรอบที่ห่างออกมาจากการติดลดลง คือตลาดทะเลไทยติด 14% และหอพักไทยยูเนียน 8% โดยมีแผนที่จะตรวจคัดกรองเพิ่มขึ้น แต่ต้องใช้ระยะเวลาสำหรับกลุ่มลูกค้าประจำตลาดกลางกุ้งประมาณ 1,000 คน จากการสอบสวนพบมีการเดินทางไป 23 จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ เพชรบูรณ์ นครราชสีมา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สระบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สงขลา และอุตรดิตถ์โดยขอให้ยกระดับการควบคุมป้องกันโรคและค้นหาผู้มีประวัติเสี่ยงสำหรับจังหวัดที่พบการติดเชื้อแล้วได้แก่ สมุทรปราการ 3 ราย สระบุรี 3 ราย กรุงเทพมหานคร 9 ราย ปทุมธานี 3 ราย นครปฐม 3 ราย และอุตรดิตถ์ 1 ราย รวมเป็น 22 ราย นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่า ขณะนี้หลายคนกังวลและต้องการตรวจหาโควิดขอให้กลุ่มบุคคลที่จำเป็นเข้ามาตรวจก่อน คือ มีประวัติเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งช่วง 14 วันก่อนมีอาการ คือ เดินทางมาจากเขตติด หรือพื้นที่ที่มีการแพร่กระจายคือสมุทรสาคร ประกอบอาชีพที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมาจากเขตติด หรือพื้นที่ที่มีการแพร่กระจาย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยยืนยัน และเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสยืนยันโดยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ หากแพทย์เห็นว่ามีความเสี่ยง ก็ตรวจได้ฟรี หรือมีอาการโควิด -19 อย่างใดอย่างหนึ่งจะได้รับการตรวจ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกล่าวว่า การตรวจคัดกรองค้นหาบริเวณตลาดกลางกุ้ง ตรวจแล้ว 2,051 ราย ผลบวก 914 ราย คิดเป็น 44% ที่อัตราติดสูง เพราะอยู่อาศัยแบบแออัด และเมื่อติดตามสถานการณ์ที่มีโอกาสพบกลุ่มนี้ไปทำงานหรือใช้บริการ คือตลาดทะเลไทยที่ห่างออกไป 4 กิโลเมตร เก็บตัวอย่าง 653 ราย พบติด 91 ราย คิดเป็น 14% ถือว่าต่ำกว่าจุดเกิดเหตุการแพร่กระจาย 3 เท่า และหอพักบริเวณตลาดไทยยูเนียน ห่างออกมา 2 กิโลเมตร ตรวจ 1,099 ราย ติด 84 ราย คิดเป็น 8% ภาพรวมตรวจค้นหาผู้ป่วยจำนวน 5,066 ตัวอย่าง ผลออกมาแล้ว 3,803 ตัวอย่าง พบ 1,086 ตัวอย่าง คิดเป็น 29% เมื่อมีการตรวจและรายงานผลเพิ่มเติม อัตราการติดจะลดลงอีก เพราะตรวจในสถานที่ห่างออกมาจากจุดศูนย์กลางแพร่กระจายมากขึ้น สำหรับจังหวัดที่มีผู้ป่วยโควิด -19 เชื่อมโยงกับตลาดกุ้งได้แก่ สมุทรสาคร 39 ราย นครปฐม 8 ราย สมุทรปราการ 3 ราย สระบุรี 5 ราย ฉะเชิงเทรา 1 ราย ปทุมธานี 2 ราย เพชรบุรี 1 ราย กรุงเทพมหานคร 9 ราย และอุตรดิตถ์ 1 ราย โดยทั้งหมดมีประวัติเกี่ยวข้องกับตลาดกลางกุ้ง มีเพียง1รายที่เป็นผู้สัมผัสในครอบครัว สำหรับหอพักที่ได้กักกัน แยกผู้มีโอกาสรับเชื้อไว้อยู่ในสถานที่พักเพื่อความปลอดภัยของชุมชนโดยรอบ และมีทีมแพทย์จากสถาบันบำราศนาดูรและโรงพยาบาลสมุทรสาครเข้าไปดูแลทุกวัน โดยให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักกัน ใครมีอาการไข้จะได้รับการตรวจโดยแพทย์ หากมีอาการมากหรือต้องการการดูแลที่โรงพยาบาลจะมีการส่งต่อ ทำให้สามารถบริหารจัดการคนติดจำนวนมาก นายแพทย์โสภณกล่าวว่า สำหรับเชื้อที่แพร่กระจายอยู่ในสมุทรสาครนั้น ตามด้วยข้อมูลการแพร่กระจายวิทยาที่พบผู้ติดรายแรกๆเป็นแรงงานพม่า และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พบการระบาดบริเวณชายแดน ซึ่งพบผู้ที่ข้ามมาในฝั่งประเทศไทย ทั้งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย คาดว่าลักษณะที่พบการระบาดในจังหวัดสมุทรสาครนั้น ก็น่าจะเป็นเชื้อที่มาจากที่เดียวกัน แต่ต้องรอผลการตรวจรหัสพันธุกรรม ซึ่งจะออกในอีก 2-3 วันว่าเหมือนหรือแตกต่างกับที่แม่สายหรือแม่สอดหรือไม่ ทั้งนี้แนวโน้มการแพร่ที่พบผู้ป่วยจำนวนมาก แต่ยังอยู่ในระดับที่จัดการได้ เพราะส่วนใหญ่ไม่มีอาการ แต่ก็ต้องจัดการให้ดีเพื่อลดการแพร่กระจาย และถือว่าเราตรวจค่อนข้างเร็ว นับตั้งแต่เจอผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว ที่ใช้หลักการจำกัดการเคลื่อนไหว ส่วนคนไทยที่เข้ามาในพื้นที่แล้วออกไปต่างจังหวัด หากไม่มีการติดต่อจากกลุ่มนี้จะรู้ขอบเขตการแพร่ ซึ่งจะรู้ประมาณ 1 สัปดาห์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ